สร้างสรรค์รายการโดย อุ่นใจปลอดภัยทุกที่ด้วยกล้องคอมเทลแซท พี เอส ไอ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ อัปเดตทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในวงการจานดาวเทียมให้คุณผู้ชมได้ทราบค่ะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาบอกเล่าให้คุณผู้ชมได้รู้กันนะคะ โดยเฉพาะงานสัมมนาผ่านไปแล้วเมื่อวานนี้
อืม นี่นะครับดีเดย์ก็คือที่ Studio Workpoint
ค่ะ
เป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็ช่างก็คือ happy มาก
อือหือพี่ไปถามเขาเหรอคะ
อ่านะ เอาแน่นอนเราก็ดูจากสายตาดิ
<laughs>
ถ้าเขาไม่ happy เขาต้องเดินกลับเลย
เอานะ
อ่า เพราะเราก็ประกาศชัดเจนว่าถ้าไม่ happy ก็ต้องอะไร แหมก็ต้องมาคุยให้ฟังว่าไม่ happy เพราะอะไร
ค่ะ
จะได้ไปปรับปรุงต่อ
ใช่ใช่แต่ทุกคนเนี่ยสีหน้าก็เปื้อนยิ้มกันหมดนะคะ
เออ
ได้ถ่ายรงถ่ายรูปรวมถึงเนื้อหาในงานสัมมนาอาจารย์สมพรก็เต็มที่กันเลยทีเดียว
อืม
นะคะ
และเห็นไหมเรามีศิลปินหลายท่านเข้ามาแจม
ค่ะ
ให้ทุกคนเนี่ยคือรู้สึกว่ามันเกิดสีสัน
อืม
มาปกติเราก็จะมาถ่ายรูปกับใครอาจารย์สมพรบ้างถ่ายรูปกับพี่สุพรบ้างหรือว่าถ่ายรูปกับสาขาร่วมกันอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็คือมีพี่สมศักดิ์กีตาร์มือเดียว
อ
เห็นไหมื
ม จาก Thailand Got Talent
อ่า เอามาให้เขาเรียกว่าอะไรมาสร้างแรงบันดาลใจให้ช่าง เพราะช่างนี่จะจิตตกเป็นระยะระยะ
อืม <laughs> ธรรมดาแหมทำธุรกิจ
เจอคนตัดราคาขายเนี่ยขายแข่งกัน
ค่ะ
แล้วก็คือใส่ร้ายป้ายสีอะไรก็ตามแต่ใช่ไหมมันก็จะมีเป็นช่วงที่มันแบบวูบวูบไป
อืม ค่ะ
พี่สมศักดิ์ก็จะมาเนี่ยอย่างที่บอกมีการร้องเพลงเล่นกีตาร์ให้ฟัง
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเราก็มีเนี่ยพี่ตาคุณปัญญานิรันดร์กุล
ค่ะ
เข้ามาก็คือแน่นอนเขาเป็นเจ้าภาพนี่เขาก็ต้องมาไม่มาเขาก็ต้องแปลก
ใช่ อืม มาชี้อย่างนี้เลย
อ่าแล้วก็
ดูหมายเลขเจ็ดงี้
คุณปัญญาเขาจะไปพบกับพวกเราเนี่ยแต่ละที่ด้วยนะ
อ๋อเหรอ
อ่านี่บอกแม่ไม่ถ้าบอกเป็นความลับนะเนี่ย <laughs> แต่จะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องไปติดตามดูเอ่อเพราะว่านี่คือเพิ่งเริ่มไปแค่ที่เดียว
<laughs> ค่ะ
สัมมนายังมีอีกหลายที่ถ้าใครนะครับรู้ว่าพื้นที่ตัวเองสัมมนาอยู่เนี่ยยังไม่ได้จองบัตรจองอะไรเนี่ยติดต่อสาขาโดยด่วน ไม่งั้นแล้วคือของมันจะขาดทันทีเลยเออ
ต้องรีบต้องรีบนะคะ มีพื้นที่จำกัดนะคะสำหรับคุณเพื่อนช่างโดยเฉพาะและคนที่อยู่ในชุมชนคนดาวเทียมของเราห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะต้องย้ำอย่างนี้เลยนะคะ
อืม
ต้องไปให้ได้ แต่อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับใน หลายพื้นที่ต้องบอกว่าหลายพื้นที่มาก
อืม
อย่างปีที่แล้วที่เราไปเองสิงห์บุรีนะคะ ก็คือไปช่วยน้ำท่วมนะคะแต่ในปีนี้เนี่ยมากกว่าปีที่แล้วอีกกินพื้นที่ในบริเวณที่กว้างนะคะ
อืม อืม สุดยอด
จากปกติคนที่โอเคอยู่บ้านตัวเองไม่ได้ย้ายขึ้นมาอยู่บนถนน
อืม
แต่ณวันนี้ถนนก็อยู่ไม่ได้
อืม ใช่
คือที่มาเล่าเนี่ยก็คือเนื่องจากว่า พี เอส ไอ นะคะได้ทำโครงการ พี เอส ไอ สู้ภัยน้ำท่วมคือจะบอกว่าเป็นปีที่สองแล้วมันมันก็ใช่นะคะ
อืม
คือไม่ไม่ไม่ได้อยากจะจัดในทุกๆปีหรอกนะแต่คือในเพื่อนช่างของเราเองเนี่ยที่มีบ้านอยู่แถวนั้นนะคะ
อืม
รวมถึงพี่น้องประชาชนทั้งหลายแหละที่ได้รับผลเนี่ยเรา พอมีกำลังที่จะช่วยเหลือได้แล้วก็อยากจะช่วยนะคะ งานนี้เนี่ยพี่ตุ้ยเองก็เป็นเจ้าภาพเหมือนเดิมนะคะ
อืม
ในการที่จะรวบรวมทุนทรัพย์นะคะ บริจาคของบริจาคอะไรทั้งหลายแหล่นะคะ ครั้งแรกที่ไปก็คือที่อ่างทองและก็อยุธยาค่ะ
อืม
ไปวันนั้นเนี่ยนิกมีโอกาสได้ไปด้วยนะคะ ได้เห็นสภาพเนี่ยต้องบอกว่าเป็นทะเลสาบเลย
โอ้โห
นะคะ คือมันมันท่วมไปเยอะมากแล้วก็ใน ถนนนะคะเขาจะมีสร้างคูดิน
อืม
กำแพงดินนะคะขึ้นมาเพื่อที่จะไม่ให้น้ำเนี่ยไหลบ่าถนนนะคะรถก็พอจะวิ่งได้บ้างแต่บางสายเนี่ยก็คือตัดขาดไปเลย
อืม อืม
นะคะพี่ตุ้ยเองเนี่ยก็ไปแล้วก็ของที่เราไปในครั้งแรกเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ชุด
อืม
นะคะแล้วการที่จะได้มาซึ่งของเนี่ยพี่ตุ้ยก็ คือพยายามหาคนที่มีจิตศรัทธาคนที่มีกำลังนะคะก็ช่วยเหลือแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทีมงานของสาขาปทุมเอง
อืม อืม
ตอนนี้มีอยู่ หกเจ็ด คนเนี่ยทุกคนนะคะช่วยกันแพ็คของคือครั้งแรกเนี่ยนิกพร้อมทีมงาน
อืม
Satanswer เนี่ยไม่ได้ไปแพ็คแต่พอหลังจากกลับมาจากวันแรกเนี่ยเราก็ไปแพ็คเรารู้เลยว่า
อืมอืม อืม
หนึ่งพันห้าร้อย ชุดเนี่ยมันเหนื่อยมาก
ใช่
เพราะน้ำแพ็คหนึ่งอะค่ะหกขวดใช่ไหมมันขวดใหญ่คือเขาต้องการเยอะอะค่ะเราก็ต้องใส่ถุงใส่ถุงแล้วไหนจะมีของแห้งอะไรอีกแล้วมามัดถุงแล้วไหนจะจัดเรียงขึ้นรถ
อืม ใช่ อืม อืม
อืมรถที่ไปเนี่ยสี่ห้าคันรถกระบะแล้วก็มีรถพ่วงด้วยของพี เอสไอ
อืม
เนี่ยแหละนะคะก็ใส่ของกันไปเต็มเอียดแล้วก็เราจะขับเร็วก็ไม่ได้เพราะน้ำหนักมันเยอะ
อืม อืมเออใช่
นะคะก็ต้องค่อยๆไปกันแล้วก็บางพื้นที่อย่างที่บอกว่าคือฝนตกตลอดทางด้วยค่ะ
อืมอืม
แล้วบางบางพื้นที่คือก็ร้อนมากแดดร้อนมากคือมันแปรปรวนตลอดเวลาค่ะ
เออ แล้วอย่างนี้คือไอ้คนตรงนั้นเนี่ยไปไปแจกเนี่ยมันมันมีปัญหาเหมือนกับครั้งที่แล้วไหมที่ว่าต้อง นั่งเรือไปแจกอะไรเงี้ย
มันก็มีบางพื้นที่แต่ด้วยความที่เราได้รับการประสานงานอย่างดีจากเพื่อนช่างของเราในพื้นที่เองนะคะรวมถึงทางอบต.ก็ดีผู้ใหญ่บ้านก็ดีเนี่ยเขาจะจัดสรรในเรื่องของคูปองในแต่ละบ้านพอถึงเวลาที่เรานัดอย่างสมมติเราบอกว่าแปดโมงเช้าเราจะไปถึงจุดนี้
อืม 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 อ๋อ อืม อืม
ก็จะมีชาวบ้านที่จะมารอเข้าแถวอยู่แล้วต่างคนก็ต่างถือคูปองมาถ้าบ้านไหนที่มาไม่ได้ก็จะฝากกันมา
อืม อืม
อ่าแล้วก็จะมีบ้างอย่างสมมุติแบบวัดอะไรเงี้ยที่เราจะต้องพายเรือเข้าไป
อืม อืม
นะคะเพราะพระเองก็ออกมาไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะ
ใช่
เข้าไปเอาของไปให้ในอีกส่วนหนึ่งที่เราได้เตรียมไปเนี่ยแหละ
ใช่ น้ำท่วมเนี่ยจริงๆแล้วคือถ้าเกิดว่าเราลองย้อนกลับไปเอ่อเมื่อประมาณสักต้นปีเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์ดินถล่มนะ
ค่ะ
ที่ภาคใต้ เราก็คือไปทำกิจกรรมเหมือนกันซึ่งตอนนั้นคืออย่างที่บอกเรามีการจัดเปลี่ยนตัว เครื่องที่ว่ามันโดนดินถล่มเนี่ยเห็นไหมเห็นซากเนี่ยนะคือถามว่าพวกภัยธรรมชาติเราเราเราไม่น่าจะอยู่ในประกันนะแต่เรามองว่าคือถ้าเกิดคนเดือดร้อนเนี่ยเราก็น่าจะเอาไปไปช่วยทำยังไงให้เครื่องเขาเนี่ยสามารถดูได้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
เหตุการณ์อย่างนั้นนะคือมันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้นะก็คือว่าช่างหลายคนเนี่ยเขามาช่วยเนี่ยเขามีจิตสาธารณะจริงๆโดยที่ว่าช่างบางคนเนี่ยคือบ้านก็น้ำท่วมด้วยนะ
อือฮึ ใช่
เออ ซึ่งตรงนี้นะก็อาจจะต้องขอบคุณช่างไว้ทั่วประเทศเลยที่ว่ามีมีหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมแต่ก็คือส่งพวกสิ่งของหรือว่าอะไรหลายอย่างเนี่ยเข้ามาช่วย support
ค่ะ
แล้วก็เราคิดว่าเราจะมีการทำตัวเนี่ยการ พี เอส ไอ สู้ภัยน้ำท่วมเนี่ยคือทำไปเรื่อยๆนี่แหละถ้าเกิดว่ามีก็คงจะต้องเข้าไปช่วยเหลือแต่อาจจะไม่ได้เป็นทำทุกที่แล้วก็ทันท่วงที
อืมใช่
อืม
ตอนนี้เองเท่าที่ดูข่าวนะคะ หลายๆพื้นที่ของภาคกลางไม่ว่าจะเป็นลพบุรีชัยนาทนะคะ จังหวัดอื่นๆเนี่ยท่วมกันเยอะมาก
อืม
นะคะ สิ่งที่มันจะตามมาก็คือเขาไม่มีอาหารแน่นอน คือทำอาชีพไม่ได้
อืม
และไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน
ใช่ อืม
สิ่งที่ต้องการมากที่สุดก็คือเรื่องของข้าวนะคะ
อืม
เรื่องของน้ำเนี่ยแหละ เพราะมันจะต้องกินต้องใช้
ใช่
ตลอดเลยนะคะ บางบางคนเนี่ยขึ้นมาอยู่บนถนนเองมีลูกเด็กเล็กแดงเงี้ย
อืม
เออก็มาอยู่เป็นเพิงกัน แล้วคือตอนนี้ฝนมันก็ยังตกอยู่ บางครั้งพายุมาจากเต็นท์ที่เขาเคยวางไว้ให้เนี่ย
อืม เออ
มันก็ปลิวว่อนกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือจะต้องดูแลกัน เอาเป็นว่าเราเราช่วยเหลือได้ในส่วนที่เราช่วย
อืม เออและและตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีพื้นที่ไหนที่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้เข้าไปดูแล
ค่ะ
แล้วช่างติดตั้งนะครับทั่วประเทศเลยนะเพื่อนช่างเรานะไปดูมาเออพื้นที่นั้นก็เดือดร้อน
อืม
ช่วยแจ้งมาทางสาขา
ค่ะ
พื้นที่ไหนที่ว่าอาจจะมีเรื่องของตัวไอ้ไอ้ที่บอกไงคือเครื่องส่งเครื่องเสียมาจากพวกนี้เดี๋ยวดูให้เลยนะ
อืมและหลังจากนั้นหลังจากที่น้ำลดนะคะพี่ตุ้ยเองเขาก็จะมีโครงการนะคะ จริงๆอาจจะไม่ใช่แค่เพราะแค่พี่ตุ้ยแต่คือพี
อืม
เอส ไอ ทั่วทุกจังหวัดทั่วประเทศนี่แหละนะคะ ก็จะบริการคุณอยู่แล้วนะคะ หากเสียหายเกิดจากภัยธรรมชาติอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเปลี่ยนหรือว่ามาปรึกษาได้นะคะ ที่ศูนย์ พี เอส ไอ ได้เลยนะคะ
ใช่
ในส่วนของภาคกลางเองเนี่ยเขาก็คงจะมีคาราวานออกไป
อืม
นะคะ ในการที่จะไปบริการคุณถึงที่นะคะ
อืม
ไม่ต้องกังวลเรื่องของการที่จะรับข้อมูลข่าวสารหรือว่าการดูทีวีของคุณเลย
ใช่เอ๊ะแต่พี่ก็ยังสงสัยอยู่เรื่องนะว่าแล้วตอนที่ว่าน้ำลดเนี่ย
ค่ะ
ไฟฟงไฟฟ้าเนี่ยจะจะเป็นยังไงบ้างมาดูนะ
เขาหน่วยงานต่างๆเนี่ยเขามีการประสานงานอยู่แล้วค่ะแล้วเขาก็ให้ความช่วยเหลือจริงๆต้องบอกว่าเรื่องของเครื่องอำนวยความสะดวกเนี่ยมันก็เป็นไปตามอัตภาพแหละแต่สิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือเรื่องของกำลังใจ
อืม อืม อืม
เออลองถามเขาว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างคือไหนๆคือ เราอยู่ในพื้นที่ที่น้ำท่วมอยู่แล้วเนี่ยเรามีวิธีการป้องกันไหมเขาก็บอกว่าก็แก้ไขกันไป
อืม อืม อืม
ตามตามสถานการณ์
อืม
แต่สิ่งสำคัญเนี่ยเขาบอกว่าในเมื่อมันเคยท่วมเราก็มีการเตรียมใจไว้บ้าง
อืม
แต่ด้วยความที่ครั้งนี้มันมาเร็วมาก
อืม
แล้วก็มาแบบเยอะ
ใช่
อืมเขาก็เขาก็รู้สึกแย่อะไรเงี้ยค่ะบางคนก็ร้องห่มร้องไห้แต่คือเราก็ไม่รู้จะช่วย
อืม เออนะ
ก็ได้แค่แบบว่าพูดให้กำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือได้ในบางส่วน
อืม และช่างอย่างนี้ด้วยกันนะคือเราอาจจะช่วยทั้งหมดไม่ได้นะแต่ช่างที่อยู่ในพื้นที่นั้นแล้วก็คือประสบปัญหาเรื่องพวกนี้ อยากจะแนะนำนะให้ไปงานสัมมนา
ค่ะ
เพราะว่าอะไรบางทีเราต้องไปฟังอะไรใหม่ๆข้อมูลใหม่ๆ
อืม
แล้วก็ในงานที่บอกกันคือมันจะมีการสร้างแรงบันดาลใจอีกหลายๆเรื่อง เราเราไม่สามารถที่จะไปแก้ไขปัญหาได้ทุกเรื่องแต่ถ้าเกิดว่าเรามีกำลังใจเนี่ยเราอาจจะมีสติในการที่จะแก้ปัญหาได้ดีมากขึ้น
ก็ในเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมเองนะคะก็ส่งเรื่องเข้ามาได้ค่ะคุณผู้ชมเรายินดีนะคะหากเรามี กำลังพอที่จะช่วยได้ก็จะช่วยอย่างเต็มที่เลยค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมีเรื่องของแนวคิดสำหรับการที่เราจะต้องฝ่าวิกฤตไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมก็ดีหรือว่าการแข่งขันสำหรับการทำธุรกิจจานดาวเทียมก็ดีนะคะ
อืม อืม
เรามาต่อกันในเบรกหน้าพักสักครู่ค่ะ สร้างสรรค์รายการโดย ใช้ทนใช้นานถ่านร็อกเก็ต แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะอัปเดตข่าวคราวน้ำท่วมค่ะที่เราได้มีส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยเหลือคนที่ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดอ่างทองอยุธยาและก็สิงห์บุรีด้วยนะคะ
อืมซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็ถ้าสมมุติว่าใครที่ยังเพื่อนช่างถ้าเกิดอยู่ในในเขตไหนแล้วก็ประสบภัยเหมือนกัน และอยากจะได้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวบอร์ด supply แล้วก็ตามแต่ให้แจ้งไปทางสาขาโดยตรงได้เลยนะ
อืมอืม
เราก็อย่างที่บอกก็คือเราเราช่วยเนี่ยก็คือเราอาจจะไม่ได้ช่วยอย่างทั่วถึงแต่ถ้าเกิดว่าเราทราบเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆเนี่ยวางแผนแล้วก็เดินทางไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อืม
อีกตัวหนึ่งที่อยากจะมาคุยให้กับทางเพื่อนช่างฟังนะก็คือรวมไปถึงคนที่อาจจะบอกว่าประสบพบกับปัญหาน้ำท่วมถ้าเรามองอย่างนี้ มีเรื่องแชร์ให้ฟังให้นิกฟังด้วยเรื่องหนึ่งก็คือมีเพื่อน คนหนึ่งเป็นคนสิงคโปร์
ค่ะ
ทำการค้าก็คือทำธุรกิจดาวเทียมนี่แหละทำมาประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเริ่มจากการเป็นพนักงานบริษัท
ค่ะ
คือสิงคโปร์แน่นอนเป็นหนึ่งในชาติที่คนเนี่ยยกย่องว่าเป็นมี mindset มีทัศนคติที่เขาเรียกว่ามีความก้าวหน้าแล้วก็มีความคิดที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
คือล้ำอ่ะ
ค่ะ
ล้ำกว่าคนเอเชียทั่วไป ประเทศนี้มีคนอยู่แค่สี่สี่ล้านกว่าคนแต่สามารถเป็นเขาเรียกศูนย์กลางทางการเงินของในเอเชียได้
อือฮึ ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยคือเมื่อประมาณสัก ยี่สิบ ปีก่อน แน่นอนสิงคโปร์เนี่ยโดดเด่นจริง ๆ เพราะว่าคนของเขาได้เปรียบเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษ
ค่ะ อืม
ในในองค์กรพวกเขาเนี่ยก็จะพูดคุยกันเนี่ยคือเป็นมีสองภาษาแต่หลักๆก็คือใช้ภาษาอังกฤษ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาจีน อันนี้คือประเด็นว่าพอเพื่อนพี่เนี่ยทำงานมานานมากก็หลังจากเป็นพนักงานในบริษัทก็เป็นหัวหน้า แล้วสักพักก็คือเมื่อถึงจุดหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาอยากจะเติบโต
ค่ะ
เขาคิดอย่างนี้อยากจะเติบโตก็เลยรู้สึกว่าช่วงนั้นไม่อยากจะทำงานแล้วงานก็เริ่มมีปัญหานู่นปัญหานี่ก็เลยออกมาประกอบกิจการของตัวเอง ทำมาเนี่ย pattern คล้ายๆกับอาจารย์สมพรเลยนะ
อืม
มาเปิดร้านซ่อมมาเปิดร้านขายขายสินค้าปลีกอ่ะ
ค่ะ
ขาย receiver ขายนู่นขายนี่แล้วก็มีช่องทางทางหนึ่งที่ว่าเขาก็มองว่า ถ้าเกิดเป็นสินค้าพวกนี้สินค้าพวกดาวเทียม ขายที่บริษัทใหญ่เนี่ยมันง่ายแต่มันได้กับบริษัทกับบริษัท
อืม
คนที่เป็นร้านค้าเล็กๆเขาไม่รับเพราะว่าคือคนพวกนี้คือเขาคุยด้วยเนี่ยมันมีเรื่องของตัวความไม่พร้อมด้านการเงินนั่นนี่เขาไม่อยากจะทำเสียเวลาเขา
ค่ะ
คนนี้เขาเห็นช่องว่างไงก็เลยมาเปิดร้านแล้วก็ขายกับพวกร้านค้า
ค่ะ
ทั้งในและก็ต่างประเทศสุดท้ายคือทำมาก็คือเชื่อไหมว่าทำงานมาเนี่ยขายดีมากจากที่เป็นพนักงานมาเนี่ยนะสักพักเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเขาสามารถที่ว่า ไปเช่าตึก ที่ซิมลิมซิมลิมทาวเวอร์ซึ่งเป็นคล้ายๆพันทิปบ้านเรานะ
ค่ะ
ค่าเช่าแพงมากแต่ก็อยู่ได้แล้วไปสร้างออฟฟงออฟฟิศอะไรหลายอย่างเนี่ย พออยู่มาสักพักหนึ่งจีนเริ่มเข้ามาขาย
อืม
คราวนี้จีนขายตรงนะ
อืม
จีนขายตรงไปหลายๆที่เขาเองก็เริ่มขายไม่ได้
อืม
ขายไม่ได้มาสักพัก พอมาอีกวันนึงลืมตาขึ้นมาเขาบอกว่าเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามองไปที่สต็อกสินค้าเนี่ยมีของสต็อกอยู่สิบสองล้านดอลลาร์
อื
อืม
ม
บอกว่าเนี่ยคือเปิดบัญชีในโทรโทรธนาคารดูเนี่ยไม่มีเงินสักบาท
อืม
แต่ทำไมหายไปไหนใช่ไหมทำมาเนี่ยก็ปรากฏว่ากองเป็น ดี วี ดี บ้างเป็น receiver บ้าง
ค่ะ
ดี วี ดี ที่ซื้อมาสมัยก่อนเนี่ยสองร้อยกว่าเหรียญ
อืม
ตอนนี้คือบ้านเราเนี่ยถ้าเกิดสองร้อยเหรียญประมาณสัก หกพัน นะตอนนี้บ้านเราแปดร้อยบาทซื้อได้แล้วก็ all zone ด้วยของเขามันมีติดนู่นติดนี่ติดนั่นหลายอย่าง
อืม อืม ค่ะ
จะขายก็ขายไม่ได้
อืม
ก็เคยถามเขาบอกว่านี่ทำไมคือเจอกันเมื่อประมาณสักสองปีก่อนบอกว่าเนี่ยขายขาดทุนไปเลยบอกว่าเนี่ยเออเดี๋ยวจะลองดูก็จะลองขายขาดทุน พอปีนี้บอกเอ้าขายยังบอกยังไม่ได้ขายบอกทำไม ให้ฟรีเขายังไม่เอาเลย
อืม
เพราะอะไรอ่ะก็คืออย่างที่บอกคือถ้า ดี วี ดี สมัยนี้นี่เห็นไหมว่าประสิทธิภาพการอ่านแผ่นอ่ะแผ่นเป็นร้อยมันก็อ่านได้อะไรเงี้ยแผ่นลงสุด
ค่ะใช่ใช่
แต่ไอ้นั่นน่ะคือมันเป็นรุ่นแรกๆไง
อืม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 
เขาบอกว่าขนาดให้ฟรีไม่จะทำยังไง
ค่ะ
ทำใจจะทิ้งก็ทิ้งไม่ได้
อืม
เครียดมากช่วงนั้น
ทำไงอะ
ก็นี่ไงคือพอจะพอจะทำอะไรมันไม่มีทางจะทำเพราะว่า
ค่ะ
เราจะไปขายที่ที่ว่าเราเคยขายก็มีไอ้ผู้ผลิตเขาไปขายให้โดยตรง
ใช่
เขาเป็นตัว
ถูกกว่าด้วย
เออเขาเป็น trade trader เนี่ยเขาก็ทำอะไรไม่ได้แต่ตอนนั้นก็เริ่มคิดแล้วว่าจริงๆมีหลายเรื่องนะที่เขายังไม่ได้ดูเลย
ค่ะ
ก็คือความเป็นอยู่เขาเนี่ยก่อนหน้านั้นกับกับกับหน้าตอนนี้เนี่ยต่างกันลิบลับเขาสมัยก่อนเนี่ยก็ต้องปากกัดตีนตีนถีบกันนะจะจะมีรายได้มากกว่าคนไทยแค่ไหนก็ตามคือคนสิงคโปร์ก็ต้องปากกัดตีนถีบก็คือทำงานก็ต้องหวังเงินเดือนสูง
ใช่
แต่พอทำมาสักพักเนี่ยเขาก็เริ่มมีครอบครัวแล้วมีอะไรเขาก็พออยู่ได้
อืม
ซึ่งชีวิตของเขาเนี่ยก็คือมีอะไรมีความเปลี่ยนแปลงด้านของเรื่องของกายภาพเนี่ยไปเยอะพอสมควร
อืมอืม
และพอหลังจากนั้นมาเนี่ยเขาก็เริ่มมานั่งดูว่าเออจริงๆสุดท้ายเนี่ย ในวิกฤตนั้นน่ะก็ถามเขาว่าแก้ยังไงบอกตรงนะยังไม่รู้ ว่าจะแก้ยังไงเพราะว่าคือณณตอนนั้นนะคือมันมันเหมือนกับคนเทคโนโลยีมันไปอย่างเงี้ยแต่เขาเขาจะตามหลังอยู่อ่ะเขาไม่ทันแล้วอ่ะ
อืม ค่ะ
ถ้าถ้าจะแก้ไม่รู้จะแก้ยังไงแต่มีสิ่งหนึ่งที่เราไปถามเขาว่าช่วงเวลานั้นนะที่มันเกิดวิกฤตเนี่ย เขาอ่ะ เจออะไรบ้างที่มันเป็นประโยชน์เขารู้สึกว่าเป็นของขวัญของชีวิตเลยนะ
ค่ะ
ก็คือเรื่องสุขภาพ
อืม
เออถามว่าเพราะอะไร เขาบอกว่าคนคนคนสิงคโปร์เนี่ยเหลือเชื่อมากว่าเป็นคนที่มีความรู้สูงแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยแคร์เรื่องสุขภาพเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะ ต้องทำงานแข่งขันกับเพื่อนร่วมงานต้องแข่งขันกับบริษัทนู่นบริษัทนี่ชีวิตก็คือมีแต่การแข่งขันไง
ใช่
แต่ไม่เคยมาดูแล้วว่าต้องกินน้ำยังไงกินอาหารยังไงเขาเองก็คือกลับมาดูว่าเออเขาเป็นอย่างนี้ก็คือตัวเขาเองเนี่ยเวลาซึมเศร้าก็จะมีปัญหาว่าเออก็จะเป็นคนที่คนเป็นหงุดหงิดง่ายและบางทีก็คือคุยกับคนก็คือมีเรื่องมีราว แบบแบบโดยที่ว่าไม่ได้ตั้งใจไง
ค่ะ
คืออ่าคราวนี้มันมันเกี่ยวยังไงใช่ป่ะพอเขาเริ่มกลับมามองตัวเขาเองปุ๊บ ศึกษาเรื่องสุขภาพศึกษาแม้แต่กระทั่งเรื่องนี้นะ เสื้อผ้าเนี่ยจนกระทั่งทุกวันนี้เจอนะแกไม่เคยใส่เสื้อใหม่เลย เพราะอะไรก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ยวาสิตรู้ไหมเสื้อใหม่เนี่ยนะโอ้โหแม่งสารเคมี
มีสารเคมี
เยอะมาก
อืม
แล้วร่างกายสูดเข้าไปเท่าไหร่บางคนไม่เห็นเนี่ยคือไม่ได้กินเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่ทำไมเป็นมะเร็งตายโอ้พูดซะเราแหมกลัวเลยนะวันนั้นนะคือเราก็อยากจะถอดทิ้งเลยนะคืออยากจะหาเสื้อเก่ามาใส่เขาบอกว่าเนี่ยไปดูนะเขาไม่เคยใส่เสื้อเก่าเออใหม่เลยอะไรเงี้ยแล้วก็จากนั้นมาไม่เคยซื้อเสื้อเลยซึ่งเห็นไหมวาสิตประหยัดเงินไปได้ตั้งเยอะ อ่าแล้วก็เออฟังเออก็ไปกับมันได้นะตอนนี้คืออ่ะมีเรื่องอื่นอีกไหมเขาบอกว่าเนี่ยเชื่อไหม
อืม
ตอนที่เขากินอาหารเนี่ยเขาก็กินอาหารที่เขาคิดว่าถ้าอยู่ตรงหน้าเขามีอะไรกินเขาก็กิน
อืม
เพราะว่ามันไม่มีเวลาไงคิดอย่างอื่นแต่ตอนนี้คือไม่ใช่รู้สึกว่าเอออยากจะกินอาหารที่แบบว่าเออหนึ่งคืออาหารที่มีรสชาติดีอาหารที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเออกินแล้วมันรู้สึกมีความมีความอะไรมีความสุนทรีขึ้นก็เริ่มไปเออไปไปหาร้านที่มันมีมันมีอาหารที่ดีๆและอาหารที่เอออร่อยก็รู้สึกว่าเออในมุมหนึ่งอ่ะเขาอาจจะเสียไปนะแต่อีกมุมหนึ่งก็คือความเป็นคนก็เริ่มเริ่มมากขึ้น
ค่ะ อืม
เออแล้วคราวนี้คือมันมีบางเรื่องที่เราก็คาดไม่ถึง เขาอะ ขายสินค้าเนี่ยก็ไม่ได้ขายเงินสดทั้งหมด ขายสินค้าเป็นเงินเชื่อเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วมีคนติดเงินเขาเยอะมาก
อืมอืม
แล้วไม่จ่าย คราวนี้ไม่จ่ายเนี่ยมันอาจจะมีหลายประเด็นนะเราคงไม่รู้ว่ามันมันมันลึกๆมันมีเรื่องอะไรบ้างแต่
<laughs>
เขาบอกว่าเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องหนึ่งเวลาไปทวงหนี้ไปอะไรก็จะเจอปัญหาเหมือนกับเราอ่ะก็คือ
ค่ะ
พอเขาจะมาทวงก็ปิดโทรศัพท์หนีพอรู้ว่าจะมาปุ๊บเนี่ยมีสายรายงานมารีบออกไปจาก
อ่าอ่าอ่า
แฟลตหรือว่าออกไปจากร้านค้าอะไรอย่างนี้นะเขาบอกว่าเออสุดท้ายก็คือแบบ
อ่า
กลายเป็นว่าคือคนที่เคยสนิทกันก็มาผิดใจกันเรื่องเพราะว่าเงินไม่กี่พันเหรียญ
อ่าอ่า
แต่หลังจากที่มาดูแลสุขภาพให้ดี สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นนะพอดูแลสุขภาพดีเนี่ยจิตใจพอดีปั๊บแล้วก็คือไอ้ความคิดปลอดโปร่งเนี่ยเชื่อไหมคนพวกเนี้ยอยู่ๆมาจ่ายหนี้เอง
อืม
มันอาจจะฟังดูแล้วเป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติแต่ไม่ใช่นะมันมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบเห็นผีหรือเอ็กซเรย์ได้ไม่ใช่แก้กรรมนะแต่ความเป็นจริงก็คือว่าคนคนนั้นเนี่ยพอช่วงช่วงนั้นที่ว่าเขารู้สึกว่าเขามองง่ายๆว่าถ้า
<laughs> เพราะ
ถ้าวิกฤตสต็อกที่เขามีอยู่เนี่ยมันคือมะเร็ง
ค่ะ
เขาก็ได้มาถามตัวเองว่าจริงๆแล้วคือก่อนหน้านี้เขามีมะเร็งก่อนก่อนไหมทุกคนมีเซลล์มะเร็งอยู่ในตัวนะ
อืม
แต่เราอะเมื่อเราร่างกายเรามีภูมิต้านทานหรือว่าเราแข็งแรงเนี่ยภูมิต้านทานเราจะเป็นตัวที่ไปทำให้มะเร็งอ่ะคือไม่สามารถเติบโตได้
อืม
ฉะนั้นคือเขาบอกว่านี่ไงก็คือถ้าเกิดว่าเห็นปั๊บอย่างเงี้ย เขาเองก็ต้องมามองว่าแล้วเขาอ่ะวันเนี้ย มะเร็งมันโผล่มาแล้วเขาอ่ะร่างกายเขาสมบูรณ์แข็งแรงหรือยัง ซึ่งต้องทำทั้งตัวร่างกายและจิตใจพอทำสักพักนึงเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็ที่บอกเราเราเคยพูดถึงเรื่องตัวหนังสือ The Secret จำได้ไหม
ค่ะ
Law of Attraction อ่ะคนที่คิดบวกอ่ะจะไปหาคนที่เป็นบวกเหมือนกัน
อืม
แล้วคนบางคนนะคือยิ่งอยากเจอมันยิ่งหนี พอไม่อยากเจอเดี๋ยวมันมาอะไรเงี้ยนั่นคือพอเขาเขาบอกว่าเขาเขาไปหาวิธีการเรื่องพวกนี้มาเนี่ย ก็ปรากฏว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยการเงินก็ดีขึ้นของที่เคยขายไม่ได้นะนิกมีอยู่มีคนขอซื้อมาจากแอฟริกา
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าไม่พยายามนะใครเคยพยายามขายก่อนหน้านี้เขาไม่ซื้อ
ค่ะ
แต่ตอนหลังมาคือไม่ได้คะยั้นคะยอให้ให้เขาซื้อเขาก็รู้สึกว่าเออเอาไหมเดี๋ยวมาทำตลาดให้เพราะแอฟริกาเนี่ย
อืม
ดี วี ดี รุ่นไหนก็เอามาเนี่ยขายได้หมด
อืมอืม
อะไรประมาณเนี้ยพอได้มาสักพักหนึ่งก็อ่ะนี่นี่นี่คือเป็นเรื่องที่ว่าเขาเขาเขาก็เริ่มได้แล้วเราก็เลยถามว่าไม่ถามจริงอะที่เล่ามานี่นะ มันก็ยังไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องวิกฤตการเงินเท่าไหร่นะ
ค่ะ
จริงๆแล้วคือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยพอพอช่วงเวลาที่มันเกิดความรู้สึกหดหู่ขึ้นมาทำยังไง ก็บอกว่าเขานึกถึงเติ้งเสี่ยวผิง
อืม
เติ้งเสี่ยวผิงเป็นประธานาธิบดีที่อะไรอ่ะเป็นผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์ ที่ คือในในช่วงชีวิตเนี่ยเจอเจอมรสุมชีวิตสามครั้ง
ค่ะ
เพราะว่าเจอเนี่ยเจอทางประธานก็คือเหมาเจ๋อตุงอ่ะก็คือเขาอาจจะฟังข้อมูลมามาผิดก็คือ ถึงกับเคยเข้าคุกอะไรเงี้ยเขาเลยรู้สึกว่าเนี่ยขนาดคนคนนี้ คือเจอถึงจุดสูงสุดแล้วไปต่ำสุดได้เนี่ยเจออย่างนี้มาสามครั้งก็ยังอยู่ได้ทุกวันนี้คนก็ยังเทิดทูนเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วคือพอเขารู้สึกว่า ชีวิตเขาเริ่มแย่ไปมองเติ้งเสี่ยวผิงตอนที่ว่าอายุหกสิบต้องไปทำงานในโรงงาน
อืม
ก็บอกว่าตอนนี้คือเขายังไม่ถึงหกสิบและเขาก็ยังกินอยู่ได้เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าจริงๆชีวิตยังมีอะไรเยอะแยะ
อืม
ตอนนี้ก็คือเริ่มจะมาทำธุรกิจในประเทศไทยเหมือนกันเออ
อืม อืม
ก็เนี่ยทั้งหมดนะถึงจะบอกว่ามันไม่มันไม่ใช่ว่า เรา จะเห็นคนคนหนึ่งมีความทุกข์แล้วก็คือเจอวิกฤตแล้วก็จะอยู่กับมันไม่ได้อยู่กับมันได้แต่อยู่กับมันแล้วก็ไม่ได้เป็นหนังนิยายที่ว่าทุกคนจะเห็นว่าอ่ะมันจะ happy ending ตอนจบคือจะไปค้นพบสูตรลับในการทำสินค้าตัวหนึ่งแล้วก็ดังระเบิดระเบ้อขึ้นมาแล้วก็ขายของได้มหาศาลมันไม่ใช่หรอกชีวิตจริงคือว่าคุณอยู่กับมันเนี่ยคุณอยู่กับมันได้ไหมและคุณอยู่กับมันอย่างไรไอ้นี่เนี่ยคือมันขึ้นอยู่กับทัศนคติและมุมมองจริงๆ
อืม คงเป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ชมสำหรับใครบางคนที่ณวันนี้เนี่ยกำลังประสบปัญหาอยู่นะคะก็รู้สึกท้อแท้ใจเราคงได้เห็นแล้วว่าคนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาที่หนักหนากว่าเราด้วยซ้ำนะคะแต่
อืม
สิ่งที่เขามีก็คือเรื่องของความพยายาม
อืม
ที่เขาไม่ได้รอแค่ว่าวันหนึ่งจะเกิดปาฏิหาริย์นะคะแต่เขายังทำทุกๆวันของเขาเนี่ยให้มีความสุขไปด้วย
อืม
ในขณะที่เขาก็มองหาโอกาสที่จะกระจายสินค้าของเขารวมถึงแก้ปัญหาที่มันยังค้างเติ่งสำหรับชีวิตเขาอยู่ด้วยนะคะนี่คือแนวทางหรือว่าแง่คิดดีๆที่เรายกมาแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะสามารถที่จะเอาไปคิดเอาไปปรับนะคะเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองได้นะคะวันนี้รายการ
อืม อืม
Satanswer ของเราหมดเวลาแล้วค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ